คุยกันวันเสาร์ช่วง Book Club สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Book Club กับผมสุรนันท์เวชชาชีวะนะครับสำหรับช่วง Book Club วันนี้เราจะแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งครับ เป็นหนังสือที่เขียนเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพนี่เองครับ ก็คือวังพญาไทครับ หนังสือเล่มนี้คือหนังสือพระมหาธีรราชเจ้ากับโฮเต็ลวังพญาไทกับคุณคณิษฐาบัวงามครับ สวัสดีครับคุณคณิษฐาครับ
สวัสดีค่ะ
วังพญาไททำไมเลือกเขียนเรื่องนี้ล่ะครับ
ค่ะ สามีอะค่ะ เป็นรับราชการทหารนะคะแล้วก็
อืม ครับ
เอ่อ เข้าไปรักษาพยาบาลที่นั่น ก็ติดตามสามีไป
อืม โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ค่ะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ
ถูกไหมครับ อ่าเดี๋ยวคนหลายท่านอาจจะไม่ไม่รู้จัก
ก็ในระหว่าง ใช่ค่ะ
นะโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยจะมีวังอยู่ข้างๆวังเก่าอยู่ข้างๆคือวังพญาไท
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ฮะ
แล้วก็ระหว่างที่รอเนี่ยค่ะ ก็เลยไปเดินชมพระราชวังนะคะ
อืม
ทีนี้ช่วงนั้นเนี่ยก็เราจะได้ชม เอ่อ ไม่ละเอียดนะคะ ได้ชมภายนอก
ครับ
ก็เลยติดต่อขอเข้าชมพิพิธภัณฑ์ในวันหยุด
ครับ
นะคะ ก็ได้เห็นพระที่นั่งต่างๆนะคะสวยงามมาก
อืม อืม
นะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันจะอบอวลไปด้วยความอบอุ่น ความรักโรแมนติก
ครับ
นะคะ แล้วเราก็นึกถึงประวัติเก่าๆอะค่ะ ก็มีความสนใจก็กลับมาศึกษาในรายละเอียดนะคะ
อืม
ก็ได้รับรายละเอียดเยอะมาก แล้วก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะเขียนเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อเพราะถือว่ากึ่งกึ่งส่วนตัวนิดนึง
ค่ะ
ทำให้เกิดความสนใจ
ใช่ค่ะ
วังพญาไทเป็นวังที่เก่าแก่มากมีประวัติความเป็นมาหลายสมัยเป็นยังไงบ้างครับ
มากเลยค่ะ ค่ะ คือตั้งแต่ที่รัชกาลที่ห้าเนี่ย เอ่อ เสด็จประพาสต่างประเทศครั้งที่สองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อะค่ะ
ครับ
ก็พระองค์ก็ เอ่อ ทรงสร้างพระราชวัง เอ่อ สวนสุนันทากำลังวางแปลนอยู่นะคะ
ครับ ครับ
แล้วในช่วงนั้นน่ะพระองค์ก็ขับรถ เอ่อ ท่องเที่ยวค่ะ ก็ไปพบ เอ่อ สถานที่ที่รกร้างนะคะ
อืม
เป็นเลือกสวนไร่นารกร้าง
อืม
ก็พระองค์สนใจที่จะทำตรงนี้เพื่อปลูกข้าวปลูกผัก
ครับ ครับ
นะคะ เพื่อ เอ่อ ส่ง เอ่อ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ค่ะ กลับไปในพระราชวังดุสิต แล้วก็เพื่อที่จะไปถวายพระที่วัดเบญจมบพิตรนะคะ
อืม ครับ
พระองค์ก็เริ่มตรงจุดนี้ค่ะมา
ก็เลยเริ่มพัฒนาที่ดิน
ใช่ค่ะเริ่มหาซื้อที่ดิน
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับอันนี้แตกต่างกับปัจจุบันโดยสิ้นเชิงนะครับตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอยู่นี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
รถราเต็มไปหมดแน่นไปหมด
ค่ะ
แล้วโรงพยาบาลพระมงกุฎก็แน่นไปหมด
ใช่
ไม่ไม่เหมือนเลยใช่ไหมครับในยุคนั้นก็คือ
ค่ะไม่เหมือนค่ะสมัยก่อนรกร้างมากค่ะ
เหมือนเป็นทุ่งอยู่
เป็นทุ่งค่ะ
ฮะ
เอ่อพระองค์ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบหาเจ้าของที่ดินแล้วก็ซื้อบริเวณนั้นแล้วก็ปรับปรุงค่ะพอปรับปรุงแล้วก็พระองค์ก็เอ่อปลูกเป็นพระพลาบ้างเป็นพระที่นั่งบ้างนะคะในช่วงแรกหลังจากที่เอ่อรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคตนะคะเอ่อสมเด็จพระนางเอ่อสาวภาผ่องศรีอะค่ะก็มาประทับที่นี่
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
นะคะเป็นเวลานับสิบปี
ครับ
นะคะจนสวรรคตที่นี่ค่ะ
อืม
แล้วพอมาในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยพระองค์ก็สร้างพระราชวังเพิ่มขึ้นค่ะก็เลยเป็นพระราชวังอันนี้แหละค่ะ
อืม ลองท่านผู้ชมต้องมาอ่านหนังสือเอาเองนะเพราะว่ามีรายละเอียดเยอะแยะเลยที่น่าสนใจแต่ว่าที่จบลงมาเป็นชื่อเรื่องของหนังสือเล่มนี้คือเป็นโฮเทลวังพญาไทมันเป็นโฮเทลได้ไงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือในช่วงหนึ่งที่ที่ที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าพระองค์มีพระราชวังเพิ่มขึ้นเยอะค่ะ
ครับ
ก็พระราชวังตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาประทับนะคะแต่ยังต้องรักษาซ่อมแซมทำนุบำรุง
อืม ครับ ครับ
นะคะรักษาพระราชวังเอาไว้ค่ะ
อืม
ก็ค่าใช้จ่ายในการรักษานี่ก็สูงมากนะคะเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยก็เลยมีพระราชดำริที่จะ
ครับ
ทำยังไงให้มีรายได้ขึ้นมาจากพระราชวังตรงนี้นะคะเพื่อนำรายได้ตรงนี้ค่ะมาบำรุงรักษาทำนุบำรุงอะค่ะพระองค์ก็เลยแปลงนะคะแปลงให้เป็นโฮเทล
อืม ครับ ฮะ
เป็นโฮเทลชั้นนำของเอเชียด้วยนะคะแล้วก็เทียบเท่าของของต่างประเทศด้วยค่ะทางด้านยุโรปอเมริกาด้วย
อ๋อ ฮะ ครับ ตอนนั้นเนี่ยผมผมอ่านจากในหนังสือที่มีฝรั่ง มาลงทุนในโรงแรมหลายโรงแรมในกรุงในกรุงเทพ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่าโฮเทลของรัชกาลที่หกนี่ก็ได้รับความนิยมจนมีผลกำไรด้วย
ได้รับความนิยมมากค่ะมีผลกำไรค่ะ
ครับ
คือแรกๆอาจจะยังไม่มีเพราะว่าต้องลงทุนเยอะเพราะต้องปรับปรุงให้เป็นห้อง
อืม
ห้องพักใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วก็สถานที่รอบๆอะไรพวกนี้ค่ะคือเราต้องให้เป็นมาตรฐานของโฮเทลของต่างประเทศ
ครับ
นะคะก็เลยต้องลงทุนเยอะในช่วงแรกก็จะอาจจะยังไม่ค่อยได้กำไรแต่ต่อไปก็ได้กำไรขึ้นมาค่ะค่ะ
อืม อืมแล้วก็มีผลกำไร
ใช่ค่ะ
แต่ในที่สุดมันก็ต้อง
ค่ะพอพอถึงระยะหนึ่งเนี่ยก็ก็ต้องเลิกไปค่ะเพราะว่ามีคู่แข่งนะคะเนื่องจากอย่างที่คุณสุวรรณพูดเมื่อสักครู่ว่ามีโรงแรมของต่างชาติเยอะแต่นี้เขาเนี่ยกดราคาต่ำลงนะคะซึ่งทางโรงแรมโฮเทลวังพญาไทเนี่ยเราตั้งมาตรฐานไว้เท่านี้ถ้าเผื่อลดลงก็คือต้องขาดทุนแล้วเงี้ยค่ะ
เลิกไป นะ อืม อืม ครับ อืม
เราก็เลยระยะหลังก็ค่อยๆลดลงแล้วก็ปิดตัวลง
อืม มี เราต้องต้องไม่บอกหมดเพราะเดี๋ยวเขาไม่อ่านนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเพราะว่ามีรายละเอียดมากเลยคุณคณิษฐาค้นไปค้นตั้งแต่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ เขาเรียกอะไรค่าใช้จ่าย
ค่ะ
รายการค่าใช้จ่ายรายการต่างๆ
ใช่ค่ะ
ทำเขียนหนังสือประวัติศาสตร์เขียนยากไหมครับเพราะว่าหนังสือจริงๆหนังสือเล่มแรกของคุณคณิษฐาไม่ได้เป็นหนังสือแนวแนวนี้เลย
ค่ะ
หนังสือหนังสือชื่อดอกไม้สด
ดอกไม้สดอบแห้งค่ะ
อบแห้ง
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
พอเปลี่ยนแนวเนี่ยต้องไปค้นคว้าหาข้อมูลจากที่ไหนครับ
อ๋อคือว่าพอดีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะเป็นคนรักหนังสือแล้วก็เกี่ยวกับประวัติของประเทศไทยคือที่บ้านเนี่ยจะเป็นห้องหนังสือห้องหนึ่งเลยนะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็สมัยเด็กเมื่ออายุเก้าขวบเนี่ยก็
ครับ อืม
เข้าไปรับใช้เอ่อเอ่อเป็นเป็นพระราชธิดาของรัชกาลที่ห้านะคะพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอดิศัยสุริยาภากับเจ้าจอมมารดาอ่อนนะคะตั้งแต่เก้าขวบที่วังสวนสุนันทาแล้วก็ย้ายตามมาที่วังปาริฉัตร
ครับ อืม อืมอืม ครับ
ซึ่งคุณแม่ก็จะเล่ามาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะก็เลยทำให้รักเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เลยสะสมมาสะสมเรื่องราวมาตลอดเวลาแล้วก็จะมีประวัติเขียนไว้ในคอมบ้างอะไรบ้างแล้วก็สะสมเป็นหนังสือบ้างแล้วก็ส่วนตัวก็ชอบไปที่หอสมุดแห่งชาตินะคะหอกรมหอสมุดกรมพระยาดำรง
อืม ฮะ
ค่ะแล้วก็ในพระบรมมหาราชวังก็มีค่ะ
อืมไม่ใช่เฉพาะเรื่องราวของวังพญาไทนะครับจริงๆแล้วท่านผู้ชมที่ได้อ่านจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้หรือได้อ่านแล้วเนี่ยก็จะทราบเลยว่า จริงๆเป็นพูดง่ายๆเป็นประวัติ ของรัชกาลที่หก
ค่ะ
นะครับรัชกาลที่ห้าช่วงปลายแล้วก็รัชกาลที่หกและเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศที่มีหลายๆเกร็ดที่เราอาจจะยังไม่ได้รับรู้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณคณิษฐามากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนั่นก็คือคุณคณิษฐาบัวงามนะครับผู้เขียนหนังสือพระมหาธีรราชเจ้ากับโฮเต็ลวังพญาไทครับสำนักพิมพ์ Nanmeebooks นะครับพร้อมทั้งคุณคณิษฐาได้มอบหนังสือเล่มนี้ครับให้กับท่านผู้ชมจำนวนทั้งหมดห้าเล่มครับช่วยพิมพ์คำว่าวังพญาไท เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสองหนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรืออีเมลมาที่ saturday talk at hotmail dot com ครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะรายการคุยกันวันเสาร์ที่ย่านบางลำพูค่ะ ชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เรานำมาเสนอเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวของชุมชนบางลำพูที่รอให้คุณผู้ชมมาร่วมค้นหาค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ
อืม
ก็ลองแวะเวียนมาได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้
เวลาหมดแล้ว
อ่านะคะ พบกับเรื่องราวสาระมากมายในรายการคุยกันวันเสาร์ได้ใหม่เสาร์หน้าค่ะ วันนี้เราสองคนและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
To the hymn called Faith and Misery, and bleed the company.
ร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook โดยค้นหาคำว่าคุยกันวันเสาร์หรือติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทั้งทาง Twitter และ Instagram ค่ะ
อร่อยในกล้องหรืออร่อยนอกกล้อง อร่อยข้างนอก
คัดคัดคัด
ฮะ
อร่อยมากอ่ะ
อืม
เป็นไงคะ มันเปรี้ยวๆหวานๆเนาะอร่อยเนาะมี homemade ด้วย
ลองดูหน่อยไหม
เรา พี่แดนคะเราก็รับค่ะเอามาเลย
โอเค ขอไอศครีม homemade ถ้วยหนึ่งค่ะ
Just let me liberate you. You don't need no papers. That man is not your maker. And that's why I'm gonna take a good girl. I know you.